ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้เรามาถึง พระธรรมอพยพบทที่หกนะครับหัวข้ออย่ายอมแพ้แม้มีอุปสรรครอบด้าน โมเสสเจออุปสรรคอะไรบ้าง เมื่อเจออุปสรรค รอบด้านโมเสสทำอย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ ลองอ่านแล้วคิดชีวิตเป็นอ่านแล้วทำตามชีวิต ไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ เราอ่านแล้วก็ใคร่ครวญ วันละบท ไม่นานก็ จบเล่มนะครับเรามาอ่านด้วยกันเลยนะครับ พระเจ้าทรง ย้ำพระสัญญาของพระองค์ที่จะให้โมเสสเนี่ยนำ ชนชาติอิสราเอลเนี่ยออกจากกันเป็นทาสในอียิปต์เนาะพระเจ้าทรงสัญญาว่า จะปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าบัดนี้เจ้าจะได้เห็นสิ่งที่เราจะทำกับฟาโรห์คือด้วยมืออันเข้มแข็งของเรา ฟาโรห์ จำต้องปล่อยประชาชนไปและด้วยมือ อันเข้มแข็งนั้นเราจำต้องไล่ประชาชนออกจากแผ่นดินของเขาพระเจ้าตรัสกับโมเสสอีกว่าเราคือยาเวห์ เราปรากฏแก่อับราฮัมอิสอัคและแก่ยาโคบด้วยนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แต่เราไม่ได้สำแดงให้พวกเขารู้จักในนามยาเวห์ นอกจากนี้เราทำพันธสัญญาไว้กับเขาทั้งหลายแล้วว่าเราจะยกแผ่นดินคานาอันให้พวกเขาอันเป็นแผ่นดินที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ในฐานะคนต่างด้าว ยิ่งกว่านั้นเราได้ยินเสียงคร่ำครวญของชนชาติอิสราเอลซึ่งคนอียิปต์กักไว้เป็นทาสและเราระลึกถึงพันธสัญญาของเรา เพราะฉะนั้นจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่าเราคือยาเวห์ เราจะนำพวกเจ้า ไปให้พ้นจากงานหนักที่คนอียิปต์ เกณฑ์ให้ทำและจะช่วยพวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาส ของ เป็นทาสพวกเขาเราจะไถ่พวกเจ้าด้วยแขนที่เงื้อง่าและด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง นะครับ เมื่อ โมเสสแล้วก็อาโรน ออกไปแล้วก็ บอกกับชนชาติอิสราเอลบอกกับผู้นำของอิสราเอลว่าพระเจ้าทรงปรากฏแก่พวกเขาแล้วก็พระองค์ทรง พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะนำพวกเขาออกจากการเป็นทาสในอียิปต์เพราะว่าพวกเขาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าความทุกข์ยากลำบากของพวกเขาถึงพระพักตร์ของพระเจ้าแต่เมื่อโมเสสแล้วก็อาโรนเนี่ยไปบอกกับชนชาติอิสราเอลแล้วก็ไปบอกกับฟาโรห์ว่าจะให้ จะนำชนชาติอิสราเอลเนี่ยไปนมัสการพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะเวลาสามวันนะฟาโรห์ก็ปฏิเสธ ฟาโรห์ไม่ยอมให้ให้ไปไม่ปล่อยไปแล้ว บังคับให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ยทำงานหนักกว่าเดิมนะทำอิฐจำนวนเท่าเดิมแต่ไม่ให้ฟางซึ่งเป็นวัสดุในการทำ อิฐฟาง นะครับ ชนชาติอิสราเอลมีความทุกข์หนักมากขึ้นนะครับในเวลานั้นโมเสสแล้วก็อาโรนก็กลับมาเฝ้าพระเจ้าก็บอกกับพระองค์ว่า เขาเจอกับปัญหาพี่น้องครับเมื่อเจอกับปัญหาพระเจ้าตรัสตอบกับโมเสสและอาโรนว่าบัดนี้เราได้เห็นถึง สิ่ง เราจะได้เห็นสิ่งที่เราขออภัยเจ้าจะได้เห็นสิ่งที่ เราจะทำกับฟาโรห์ด้วยมืออันเข้มแข็งของเราพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้ ฟาโรห์ ได้เห็นฤทธานุภาพของพระเจ้าได้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จะทำกิจ ต่างๆให้เขาเห็นพี่น้องครับถ้าหากว่าเรา นะไปทำงานหรือ ไม่เจอกับอุปสรรคหรือปัญหาเราทำงานแล้วงานนั้นมันง่ายมากนะพี่น้องครับเราก็โอ้จะรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกหยิ่งผยองขึ้นนะทะนงในความสามารถของตัวเราเองว่าโอ้ฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนมีความสามารถถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่างานไหนมันยากงานไหนมันมีอุปสรรคเกินกำลังเรี่ยวแรงเกินสติปัญญาของเรา และพระเจ้า นำเราแล้วก็ให้ผ่านงานต่างๆนั้นพี่น้องครับฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าเกียรติยศทั้งสิ้นเป็นของพระองค์เอเมนนะครับเราจะได้รู้ว่าโอ้เรามีข้อจำกัดเราไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถแต่ที่เราทำได้คือ ฤทธานุภาพของพระเจ้าคือพระหัตถ์ของพระเจ้าสุดกำลังของเราก็คือพระหัตถ์ของพระองค์ เอเมนนะครับในเวลานั้นโมเสสแล้วก็อาโรนก็เจอกับปัญหาอุปสรรคนะไปบอกกับชนชาติอิสราเอลโอ้ชนชาติอิสราเอลเจอกับปัญหามากกว่าเดิม แล้วชนชาติอิสราเอลพวกเขาก็บอกว่าไม่ฟังเสียงของ โมเสสแล้วก็อาโรนอีกต่อไปแล้วนะ พอฟังเสียงโอ้แทนที่จะไปแบบสะดวกสบายแล้วก็ร่ำรื่นชีวิตลำบากมากกว่าเดิม นะครับหลายครั้งเราเมื่อเราทำงานหรือเรารับใช้พระเจ้าเราประกาศเรื่องราวของพระองค์เราจะเจอกับปัญหาอุปสรรคผมเองก็เจอ เมื่อเรา ลุกขึ้นแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซู ทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์โอ้โหพี่น้องครับทีมผมก็เจอ นะพี่น้องสมาชิกทั้งหลายก็เจอนะครับแต่เราจะไม่ยอมแพ้เอเมนไหมครับนะเราจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะมีอุปสรรคพระเจ้าทรงย้ำพระสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์ทรงปรากฏกับ อับราฮัมอิสอัคแล้วก็ยาโคบ เนี่ยในนามว่าพระเจ้าทรงมหิทธิฤทธิ์ แต่พระเจ้าไม่ได้ปรากฏกับ พวกเขาในนามยาเว ยาเวแปลว่าเราเป็นนะเราเป็นซึ่งเราเป็นนะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าใน ปฐมกาลพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าวันนี้แล้วก็พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์กาลพระองค์ทรงเป็นซึ่ง พระองค์เป็น นี่คือพระนามของพระองค์ที่เราประกาศน้องครับพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราต้องการคำตอบ เสียงคร่ำครวญ ของคนอิสราเอลพี่น้องครับพระเจ้าทรง ประสงค์ที่จะ ให้คนที่คร่ำครวญหรือเสียง ร้องทุกข์จากจิตใจของผู้คนเนี่ยนะ ได้รับการปลดปล่อยคนที่มีความทุกข์ยากลำบากมีเสียงคร่ำครวญความทุกข์เกิดขึ้นในช่วงเขาพระองค์ประสงค์ที่จะช่วยเขาและปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์ยากลำบากในเวลานี้พี่น้องที่ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมเดี๋ยวนี้หากท่านเผชิญกับความทุกข์การคร่ำครวญของท่านการร้องทุกข์ของท่านถึงพระพักตร์ของพระองค์และพระองค์ประสงค์ปลดปล่อยให้ชีวิตของคุณเนี่ยให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความทรมานเหล่านั้น เมื่อท่านเผชิญกับ เจ้ากรรมนายเวร นะควบคุมท่านแล้วก็ บังคับให้ท่านนะเพื่อที่จะหลุดพ้นนะด้วยการทำดีด้วยการทำตามหลักศาสนาด้วยการทำตามหลักบทบัญญัติต่างๆแต่เราไม่สามารถที่จะทำได้ เราไม่สามารถที่จะทำดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยกำลังอันจำกัดของเป็นความเป็นมนุษย์ นี่คือความทุกข์ความทรมานของผู้คนมากมายที่พยายามที่จะพ้นทุกข์พ้นเจ้ากรรมนายเวร แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ พระเจ้าทรงรู้ว่าท่านต้องการความช่วยเหลือพระเจ้าทรงรู้ว่าท่านต้องการการปลดปล่อยพระเจ้ารู้ว่าท่านต้องการการหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรพระองค์ประสงค์ที่จะช่วยคุณและให้คุณได้หลุดพ้นพี่น้องครับ เราพบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อโมเสสแล้วก็อาโรนเนี่ยเจอปัญหาเล็กน้อยก็ต้องการคำตอบเพียงเล็กน้อยแต่เมื่อเราเผชิญกับปัญหาหนักนะ พระเจ้าทรงมีโอกาสสำแดงฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เมื่อชาวฮิบรูเดือดร้อนยิ่งขึ้นพี่น้องครับพระเจ้าทรงเข้ามาแทรกแซงด้วยฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่แล้วก็ ทรงทำการอัศจรรย์เพื่อช่วยกู้พวกเขาปัญหาของเราในวันนี้ของพี่น้องในวันนี้ของคุณในวันนี้ขนาดใหญ่ขนาดไหน อุปสรรคของท่านมันเป็นอุปสรรคใหญ่โตแค่ไหน ไม่ว่า ปัญหาใหญ่อุปสรรคที่จะมีมากนะ ก็ตามนะครับ พระองค์สามารถที่จะให้คำตอบ กับพี่น้องได้ถ้าปัญหาใหญ่พระเจ้าก็จะให้คำตอบที่โอ้โห สำแดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์จะให้อุปสรรคทุกอุปสรรคกลายเป็นอุปกรณ์ของพระองค์ที่จะทำให้ท่านได้เห็น ความ ไม่จำกัดของพระองค์เอเมนนะครับข้อที่เจ็ดเราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเราและเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้าพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าผู้นำพวกเจ้าให้พ้นจาก งานหนักที่คนอียิปต์เกณฑ์ให้ทำ เราจะนำพวกเจ้าเข้าไปในแผ่นดิน ซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้ว่าจะให้แก่อับราฮัมแก่อิสอัคและแก่ยาโคบเราจะยกแผ่นดินนั้นให้แก่พวกเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์เราคือยาเวห์พี่น้องครับพระสัญญาของพระเจ้าใน พระธรรมตอนนี้สำเร็จทุกประการเมื่อชาวฮีบรูออกจากประเทศอียิปต์เนาะ พระองค์ทรงปลดปล่อยพวกเขาจากการเป็นทาสทรงเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพระองค์ทรง รับพวกเขาเป็นประชากรของพระองค์ พี่น้องครับ พระสัญญานี้เป็นจริงในชนชาติของอิสราเอลและพระสัญญานี้เป็นจริงในชีวิตของเราที่มาเชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซู เอเมนไหมครับเราเป็นประชากรของพระองค์ เรามาอยู่ในแผ่นดินการครอบครองอยู่ในการ ดูแลของพระองค์ พี่น้องจากนั้นก็ทรงนำชนชาติอิสราเอลเนาะเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาก็คือช่วยกู้เขาจากการเป็นทาสนะเป็นภาพเล็งถึงความรอดซึ่งเราทุกคน ได้รับความรอดของทุกคน พระเจ้ามาเพื่อที่จะช่วยให้ทุกคนได้รับความรอด พี่น้องเมื่อพระเจ้าทรงไถ่เราจากความบาปพระองค์ทรงปลดปล่อยเรา ทรงยอมรับเราและทรงเป็นพระเจ้าของเราจากนั้นพระองค์ทรงนำเราไปสู่ชีวิตใหม่ เมื่อเราติดตามพระองค์ไปสู่ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมชีวิตที่ ได้รู้จักกับพระองค์มากขึ้นข้อที่เก้านะครับโมเสสจึงบอกเรื่องนั้นแก่ชนชาติอิสราเอล แต่พวกเขาไม่ฟังโมเสสเพราะหมดอาลัยตายอยากและทนงานทาสแทบไม่ไหวพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงไปบอกฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ให้ปล่อยชนชาติอิสราเอลไปจากแผ่นดินของเขาแต่โมเสสทูลพระยาเวห์ว่า แม้แต่ชนชาติอิสราเอลก็ไม่ได้ฟังข้าพระองค์แล้วฟาโรห์จะฟังข้าพระองค์ได้อย่างไรข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่เก่ง นะครับเมื่อพระเจ้าทรงย้ำว่าให้ไปบอกกับฟาโรห์ จงปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลจากแผ่นดิน ของท่าน โมเสสบอกว่า คนอิสราเอลด้วยกันยังไม่ฟังเลย แล้ว ศัตรู คนที่ทำให้ชนชาติอิสราเอลเป็นทาสเนี่ยก็จะปลดปล่อยได้ยังไง แล้วยิ่งหนำซ้ำ โมเสสบอกว่าเขาเป็นคนพูดไม่เก่งพี่น้องครับพระเจ้าทรง ประสงค์ที่จะใช้คุณแม้คนอาจจะเป็นคนที่มีข้อจำกัดพูดไม่เก่งแต่พระเจ้าประสงค์ให้ท่านเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์เมื่อโมเสสนำพระวจนะของพระเจ้าไปแจ้งแก่ประชาชนนะพวกเขาก็ท้อใจเกินกว่าที่จะฟังพี่น้องครับชาวฮีบรูไม่ไม่อยากจะได้ยินอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าและพระสัญญาของพระองค์อีก ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาฟังโมเสสพวกเขาต้องทำงานหนักมากกว่าเดิมทนทุกข์มากกว่าเดิมบางครั้งพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าตรัสอะไรกับเราเนาะ อย่างชัดเจนแล้วสถานการณ์ แทนที่มันจะดีขึ้น เมื่อเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามสถานการณ์กลับเปลี่ยนแปลง นะแย่ลงกว่าเดิมหรือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเนี่ยช้ามาก นะ พี่น้องครับ เมื่อสถานการณ์แย่ลงในเวลานั้นเน่ยเราอาจจะ ไม่อยากจะได้ยินอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าไม่อยากจะอ่านพระคำของพระเจ้าไม่อยากจะฟังเสียงของพระองค์ไม่อยากจะอธิษฐานแล้วก็ร้องทูลต่อพระองค์ นะพี่น้องครับ ถ้า เรากำลังเป็น คนหนึ่งที่ประกาศข่าวประเสริฐเป็นสาวกของพระองค์ จงอย่ายอมแพ้ ถึงแม้สถานการณ์มันดูแย่ลงแต่เราฟังเสียงของพระเจ้านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าคือชัดเจน เราอย่ายอมแพ้พี่น้องครับเมื่อผมลุกขึ้นแล้วประกาศ สร้างสาวก เจอกับ ปัญหาแล้วก็อุปสรรคในเวลานี้การสร้างสาวกแล้วก็การทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูก็ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างที่ น่าจะเป็นนะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมแพ้แม้มีอุปสรรครอบด้านเกิดขึ้น เอเมนนะครับ อาจจะเจอกับการโจมตีอาจจะเจอกับสารพัดปัญหาเราจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาเหล่านั้น จงนำพระวจนะของพระเจ้าไปแจ้งแก่ผู้คนต่อไป เราประกาศและสร้างสาวกของพระเยซูต่อไป เหมือนโมเสสที่เชื่อฟังแล้วก็ ประกาศพระวจนะของพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งไว้ นะประกาศต่อไปแม้คนปฏิเสธแม้คนไม่ยอมรับแม้คนจะไม่เชื่อฟัง แต่ทำต่อไปผู้นำที่ดีมองไปได้ไกลกว่าปัญหาและการเปลี่ยนแปลงชั่วครั้งชั่วคราว มองได้ไกลกว่าอุปสรรคทั้งหลายที่อยู่รอบด้านของเรามองไกลไปจนถึง พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์การเกิดผลของพระองค์พระสัญญาเป็นจริงที่พระองค์สามารถทำได้ จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าที่เราต้องเชื่อฟังแทนที่จะเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการ เราจะไม่จดจ่ออยู่ที่ผลที่เกิดขึ้นใน ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่เราจดจ่ออยู่ที่ พระเจ้า ผู้เป็นผู้สั่งการให้กับเรา พี่น้องครับการนำพระวจนะคำของพระเจ้าไปพูดกับฟาโรห์ในขณะที่ประชาชนของพระเจ้ายังไม่ค่อยเชื่อฟังคงเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับโมเสสนะแม้ในที่สุดชาวฮีบรูจะเชื่อว่าพระเจ้าทรงส่งโมเสสมาแต่ช่วงหนึ่งโมเสสก็รู้สึกโดดเดี่ยว อย่างไรก็ตาม โมเสสก็เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นก็ ก็คือ ความยิ่งใหญ่ผลที่ออกมาเนี่ยเป็นผลที่ยิ่งใหญ่จริงๆเมื่อโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เลือนลางพี่น้องครับจงจำไว้ว่าใครๆก็ เชื่อฟังพระเจ้าถ้างานนั้นง่าย และทุกคนคอยสนับสนุน แต่คนที่มีความเชื่อที่มั่นคงเท่านั้นที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเมื่องานนั้น มันเป็นงานที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เป็นงานที่มองแล้วเป็นไปไม่ได้ คนที่เป็นผู้นำที่เกิดผลมากเขาจะไม่กลัว อุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันคือ ขั้นตอนหนึ่งของการนำไปสู่ความสำเร็จ เอเมนนะครับถ้าอุปสรรคใหญ่ การเกิดผลก็ยิ่งใหญ่ ถ้ามีปัญหามากการเกิดผลก็จะมีมาก เอเมน ข้อที่สิบสามพระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสและอาโรนให้แจ้งแก่ชนชาติอิสราเอลและฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ว่าพระองค์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งสองพาชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ เราขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าสั่งเราให้เราทำต่อไปเราจะทำต่อไปเราจะไม่ยอมแพ้แม้มีอุปสรรครอบด้านเอเมน ข้อที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นพงศ์พันธุ์ของ โมเสสแล้วก็อาโรนนะที่ พระเจ้า นะเปิดเผยว่ามีใครบ้างนะครับต่อไปนี้เป็นต้นตระกูลของพวกเขาบุตรของรูเบนผู้เป็นบุตรหัวปีของอิสราเอลชื่ออาโนก บัลลูเฮโรส ขออภัยเฮสโรนและคารมีเหล่านี้เป็นตระกูลเผ่ารูเบนบุตรของซิเมโอนชื่อ เยมูเอลยามินโอฮัตยาคินโสหา และซาอูลผู้เกิดจากหญิงคานาอันเหล่านี้เป็นตระกูลเผ่าซิเมโอนต่อไปนี้เป็นชื่อบุตรของเลวีตามชาติพันธุ์ของเขาคือเกอร์โชนโคฮัตและเมรารี เลวี นั้นมีอายุได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีบุตรของเกอร์โชนคือ ลิบนีและซิเมอีตามตระกูลของพวกเขาบุตรของโคฮัตชื่อ อัมราม อิสฮา เฮโบรน และอุสซีเอล โคฮัตมีอายุได้หนึ่งร้อยสามสิบสามปี บุตรของเมรารีชื่อมาลีและมูซีเหล่านี้เป็นตระกูลของคนเลวีตามชาติพันธุ์ของเขาส่วนอัมรามได้โยเคเบตน้องบิดาของตนเป็นภรรยาแล้วนางให้กำเนิดบุตรแก่เขาชื่ออาโรนและโมเสส อัมรามมีอายุได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปี บุตรของ อิสฮาชื่อโครา เนเฟก และซิครี บุตรของอุสซีเอลชื่อมิชาเอลเอฟาเอสซาฟานและซิทารี ส่วนอาโรนได้นางเอลีเชบาบุตรีของอามีนาดับน้องสาวของ นาโชนเป็นภรรยานางมีบุตรกับเขาชื่อนาดับอาบีฮูเอลีอาซาและทิ อิทามา บุตรของโคราชื่ออัสสี เอลคานาและอาบียาซาเหล่านี้เป็นตระกูลของคนโครา ฝ่าย เอลีอาซาบุตรอาโรนได้รับบุตรีของ บุตรีคนหนึ่งของปูทีเอลเป็นภรรยานางมีบุตรกับเขาชื่อฟิเนหัสคนเหล่านี้เป็นต้นตระกูลของ คนเลวีตามตระกูล อาโรนและโมเสส สองคนนี้แหละคือผู้ที่พระยาเวห์ได้ตรัสว่าจงพาชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์โดยแยกเป็นขบวนขบวนโมเสสและอาโรนสองคนนี้แหละเป็นผู้กราบทูลฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ เรื่องพาชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ ข้อที่ ยี่สิบแปดนะครับ ในวันที่พระยาเวห์ ตรัสกับโมเสสในแผ่นดินอียิปต์นั้นพระองค์ตรัสกับโมเสสว่าเราคือยาเวห์เจ้าจงบอกฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ตามข้อความทั้งหมดที่เราได้บอกเจ้าโมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่าข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่เก่ง ไฉนฟาโรห์จะฟังข้าพระองค์เล่าพี่น้องครับถึงแม้ว่า โมเสสมีข้อจำกัดรู้ว่ามีจุดอ่อนจุดด้อยแล้วก็รู้ว่าการที่จะพูดแล้วก็ให้ฟาโรห์ฟังนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะแต่ โมเสสก็ยังเชื่อฟังที่จะทำตาม นะพี่น้องครับถึงแม้บางครั้งเรามีจุดอ่อนหรือจุดด้อยหรือเรามีข้อจำกัดต่างๆถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ยอมที่จะทำตามที่พระองค์สั่ง เราก็จะเห็นการเกิดผลที่มาจากพระองค์ อย่างแน่นอนเหมือนโมเสสเอเมนนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเจอปัญหาอุปสรรครอบด้านคุณรู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรเมื่อเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายเมื่อเรารับใช้พระเจ้าหรือเมื่อเราทำงานเมื่อเราเมื่อเราเรียนหนังสือเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดพี่น้องครับ หลายครั้งเรารู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกว่าโอ้โห จะยอมแพ้ดีไหมนะ แต่เราเห็นแบบอย่างของโมเสสแล้วก็อาโรน พวกเขา เจอกับปัญหาที่หนักที่ใหญ่ เจอกับปัญหารอบด้านนะคนที่เป็นชนชาติเดียวกันก็ยังไม่ฟังและจะไปพูดอะไรกับคนต่างเชื้อชาติพี่น้องครับแต่เขาก็ไม่ยอมพ่ายแพ้ ขอพระเจ้านำเรานะครับถึงแม้เราจะรู้สึกอย่างไรก็ตามขอให้เรารู้ว่าการยอมแพ้ ไม่เป็น หนทางไม่เป็นทางเลือกที่เราจะเลือกเอเมนนะครับ ทำอย่างไรไม่ให้พ่ายแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคทั้งหลายแล้วเราจะทำอย่างไรพี่น้องครับ ให้เรามองที่ แบบอย่างของโมเสสและอาโรนให้เรามองที่ ความไม่จำกัดของพระเจ้าผู้ทรงเป็น เจ้าในชีวิตของเราเป็น ผู้ สั่งให้กับเราเนาะว่าเราให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อเราได้ยินเสียงของพระองค์ชัดเจนให้เราทำเลยแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ฟังเสียงของพระองค์เราทำเพราะเราคิดเองเรา กำหนดเอง ตามอำเภอใจของเราเองพี่น้องครับขอให้เรา เลิกจากทางนั้นแล้วก็ มาฟังเสียงของพระองค์แล้วทำตามพระองค์ เมื่อเราฟังชัดเจนให้เราทำต่อไปถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคก็ตามเอเมนนะครับจะแบ่งปันและหนุนใจคนรอบข้างไม่ให้ยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร ชีวิตของเราเป็นต้นแบบเมื่อเราทำตามแบบอย่างของโมเสสและอาโรน เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่คนรอบข้างเห็นชีวิตของเราที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆพี่น้องครับชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆจะมีอิทธิพลต่อคนรอบข้าง ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาในการที่จะก้าวเดินแล้วก็สู้ต่อไปจนกว่างานของเขาจะสำเร็จ จนกว่างานรับใช้จะบรรลุผลเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ แบบอย่างชีวิตของอาโรนแล้วก็โมเสสพระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้าถึงแม้สถานการณ์อุปสรรคปัญหาต่างๆจะเกิดขึ้นรอบด้านเมื่อเราก้าวเดินในทางของพระองค์ขอให้เราได้ยืนหยัดอดทนแล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์พึ่งการทรงนำของพระองค์ ขอพระเจ้านำเราด้วย เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป